อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้น ป.4 ทั้งสองห้อง วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ โดยคุณครูซาแลฮา มาหะมะค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มแสน และจำนวนเต็มล้านในคราวเดียวกันเลยค่ะ อื่นเรามาดูจำนวนเต็มหมื่นกันก่อนนะคะ จำนวนเต็มหมื่นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ตัวเลขในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน จะเป็นศูนย์หมดเลยนะคะ ส่วนจำนวนเต็มแสนนั้น ตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ก็จะเป็นศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ ท้ายจำนวนเต็มล้านนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวเลขในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ก็เป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ
เรามาเริ่มที่การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นก่อนนะคะ จำนวนแรก 86,350 ก่อนอื่นเราต้องหาว่าหลักหมื่นอยู่ตรงไหนก่อนนะคะ หลักหมื่นอยู่ตรงไหนเหมือนกับรอบที่แล้วเลยค่ะ หลักหมื่นอยู่ตรงไหนเอ่ย หลักหมื่น หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น เราวงที่หลักหมื่นค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะ ขีดตัวที่เหลือที่อยู่ข้างหลังนะคะ ในอันดับต่อไปเราจะมาดูตัวไหนคะนักเรียน ดูตัวแรกที่เราขีดเส้นใต้ไว้ ซึ่งก็คือเลข 6 นะคะ เลข 6 นี้เราจะต้องปัดขึ้น ปัดขึ้นหมายความว่าเราต้องบวก 1 เข้าไปตรงที่เราวงกลมเมื่อกี้ จาก 8 บวก 1 ก็เป็น 9 นะคะ แต่ว่าทุกตัวที่เราขีดเส้นใต้จะต้องแปลงร่างเป็น 0 ก่อน เพราะฉะนั้น 0 0 0 0 8 บวก 1 เป็น 9 ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของตัวแรกก็เท่ากับ 90,000 นะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ 172,350 เราหาหลักหมื่นก่อน หาหลักหมื่นเสร็จแล้วเราวงค่ะ จากนั้นเราขีดเหมือนเดิมค่ะ ขีดเสร็จแล้วเราดูตัวแรกที่เราขีดนะคะ ก็คือเลข 2 เลข 2 ก็ปัดลง หมายความว่าเราไม่ต้องบวก 1 เข้าไปในนี้แล้วนะคะ เราเปลี่ยนเป็น 0 0 0 0 นะคะ 7 เราไม่ต้องบวก 1 ก็แสดงว่ามันเท่าเดิม แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือ 1 ที่อยู่ข้างหน้าเราห้ามลืมนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของข้อที่ 2 ก็จะได้เท่ากับ 170,000 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ จำนวนสุดท้ายเราหาหลักหมื่นก่อนตอนนี้เราหาค่าประมาณอย่าลืมว่าเราหาค่าประมาณเต็มเป็นจำนวนเต็มหมื่นเราต้องหาหลักหมื่นหาหลักหมื่นเสร็จแล้วเราวงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราขีด เมื่อเราขีดแล้วเราดูตัวที่1ที่เราขีดนะคะอันนี้เจอเลข6เหมือนเดิมเจอ6เหมือนเดิมหมายความว่าเราต้องบวก1เข้าไปค่ะ บวก1ในตัวที่เราวงกลมไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นทุกตัวที่เราขีดไว้ต้องแปลงร่างเป็น0 0 0 0นะคะ9บวก1เป็นเท่าไหร่คะ เป็น10เนาะเราเขียน0แล้วเอา1ไปทดไว้ในหลักข้างหน้าค่ะ7บวกกับที่ทดอีก1ก็เป็น8เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ800,000นะคะ มาต่อที่การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะคะเช่นเดิมเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะประมาณเป็นจำนวนอะไรนะคะตอนนี้เรากำลังประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเพราะฉะนั้นเราต้องหาหลักแสนก่อนค่ะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นอ้าว มีหลักแสนไหมคะไม่มีแต่ว่าเราวงไว้ข้างหน้าเลยค่ะเพราะว่าข้างหน้ามันก็คือหลักแสนใช่ไหมคะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน เมื่อมันไม่มีเราก็เขียนไว้จางๆว่าเป็น0ก็ได้ค่ะนักเรียน จากนั้นเมื่อเราวงเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อคะเราขีด พอเราขีดแล้วเราก็ดูจำนวนแรกที่เราขีดก็คือ8นะคะ8แสดงว่าเราต้องบวกหรือไม่ต้องบวกคะนักเรียนเราต้องบวกนะคะเราต้องบวก1เข้าไปในตัวที่เราวงกลมเมื่อกี้หลังจากนั้นเราแปลงร่างทุกตัวที่เราขีดเป็น0ค่ะ0 0 0 0นะคะเมื่อกี้ข้างในนี้มันมี0อยู่จางๆแต่ว่าพอเราบวก1แล้วมันจะได้เท่ากับ1นะคะแสดงว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของจำนวนแรกเนี่ยเท่ากับ100,000นะคะ มาดู จำนวนต่อไปนะคะ 172,350 นะคะเราหาหลักแสนก่อนหลักแสนอันนี้มันมีอยู่นะคะก็คือเลข1นะคะหลังจากนั้นเราขีดเส้นใต้ทุกตัวข้างหลังนะคะ แล้วเราดูค่ะดูตอนนี้เราดูแล้วเราเห็นแล้วว่ามันคือเลข7นะคะ7แสดงว่าเราต้องบวก1เข้าไปในวงกลม หลังจากนั้นเราก็แปลงร่างเป็น0ค่ะ0 0 0 0 0 1บวก1เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน2เนาะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้ก็คือ200,000นะคะ มาดูสุดท้ายนะคะ เราหาหลักแสนก่อน หาหลักแสนแล้วเราวงค่ะ เหมือนเดิมจากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้ทุกตัวที่อยู่ข้างหลัง หลังจากนั้นเราจะดูตัวแรกที่เราขีดเส้นใต้ก็คือเลข0นะคะพอมันเป็นเลข0เราต้องบวก1เข้าไปไหมคะไม่ต้องเนาะตั้งแต่0จนถึง4เราไม่ต้องบวกเข้าไปนะคะเราจะเริ่มบวกตอนที่เราเจอเลข5 6 7 8 9เท่านั้นเนาะเราไม่ต้องบวกแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะแต่ว่าตัวหลังทุกตัวที่เราขีดเส้นใต้ตรงเนี้ยมันจะต้องแปลงร่างเป็น0นะคะ0 0
ต่อไปเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มพันกันต่อค่ะ
0 0 0อ่ะ 7ก็เขียนไว้เหมือนเดิมแสดงว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้เท่ากับ700,000นะคะ สุดท้ายเรามาดูการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะตอนนี้นักเรียนจะต้องหาหลักอะไรแทนแล้วนะคะ ต้องหาหลักล้านนะคะ เรามาดูกันนะคะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเราวงกลมหลักล้านไว้ก่อนเลยค่ะหลังจากที่เราวงกลมก็ทำไว้เหมือนเดิมก็คือขีดเส้นใต้ทุกตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะหลังจากนั้นเราจะมาดูหรือว่าพิจารณาตัวแรกที่เราขีดเส้นใต้ซึ่งข้อนี้ก็คือ4นะคะแสดงว่าเราต้องบวกหรือว่าไม่ต้องบวกนะคะไม่ต้องบวกเนาะเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เราขีดเส้นใต้ทุกตัวเป็นเลข0ค่ะ0 0 0 0 0 0อ่ะแล้ว8เมื่อกี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเป็น8ล้านนั่นเองอ่ะมาดูจำนวนต่อไปค่ะจำนวนต่อไป12,672,350ให้นักเรียนฝึกอ่านไปด้วยนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะลืมว่าการอ่านจำนวนเป็นยังไงนะคะ อ่ะ มาต่อนะคะเราหาหลักล้านก่อนค่ะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเราก็วงกลมที่หลักล้านจากนั้นขีดค่ะ เมื่อเราขีดแล้วเราดูตัวแรกมันคือ6แสดงว่าเราต้องบวก1เข้าไปในที่เราวงกลมด้วย พอเราบวก1เข้าไปแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น0ค่ะ0 0 0 2บวก1เป็น3แล้วก็อย่าลืม1ที่อยู่ข้างหน้านะคะนักเรียนอย่าทิ้งนะ จะได้เท่ากับ13ล้านนะคะประมาณ13ล้าน มาดู
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้ดูคลิปผ่านไปแล้ว
สุดท้ายนะคะสุดท้ายอ่านว่ายังไงเอ่ยนักเรียน
เชื่อว่านักเรียนก็คงจะทำได้กันแล้วใช่ไหมคะ
700 ล้านนะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน
906,480เราหาหลักล้านเจอหรือยังหลักล้านอยู่ตรงนี้นะคะ
ทำแบบฝึกหัดนะคะหน้า 8 ข้อ 2 กับข้อ 3 ใหญ่นะคะ
วงเสร็จแล้วก็ขีดจากนั้นดูเป็นเลขอะไรคะเลข9เนาะพอเป็นเลข9เราต้องบวก1เข้าไปในที่เราวงกลม ตรงนี้เปลี่ยนเป็น0 0 0 0 0 0นะคะ0บวก1เป็น1นะคะแล้วข้างหน้าก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะอย่าไป นักเรียนอย่าลืมนะ ข้อนี้ประมาณออกมาแล้วได้เท่ากับ 701 ล้านนะคะ
สำหรับวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 1.9 นะคะ หน้า 16 และหน้า 17 ค่ะ